มิ
โอ้ สวัสดีครับผมอยู่กับในช่องที่มีชื่อว่า นูประจนภัย แล้วผมก็มีแขกรับเชิญที่ผมจะให้เขาเลยมา ได้ดีไปไหนน่ะ
ฮัลโหลโอ้ยครับ
ให้ทาเขาชื่ออะไรครับ
เขาไม่รู้หรอก
แล้ว มีผู้ติดตามกี่คนครับ
หนึ่งคนครับ
คุณชื่อช่องว่าชื่ออะไร
ดี
นั่นแหละครับอย่าลืมไปกดติดตามชื่อช่องเขานะครับ
เดี๋ยว ชื่อมันพูดว่า ชื่อมันพูดยากอย่าผมพูดสะกดให้ DIONLIVE
นั่นแหละครับคือชื่อช่องของเพื่อนผมนะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เห็นจะหล่อเลย
อย่าลืมไปกดติดตามมันทุกคน
เอ้ยก็จะกระโดดบ่อยจังเลยวะ
ใช่นี่เอ้ยมันขากระโดดแล้วเพื่อนทำไงดี กระโดดตบหัวเพื่อนเลย
ละ
คลิปเนี่ยจะไม่ยาวขนาดนั้นนะทุกคน เพราะถ้าคลิปนี้ยาวเกินไป ผมก็จะเบื่อไวนะ แล้วดูแบตผมนะ แบตเท่าไหร่32ครับ
ตอบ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 
ต่อใครอ่ะ
เราไปเข้าสู่เกมกันเลย Let's
ฉันเป็นฆาตกรฉันจะฟันนายให้ตาย
go
เราก็จะทำการ ไอ้นะอย่าให้เราเห็นกันดิ เอาโทรศัพท์ไปไกลๆนะเพราะเราอยู่ในบ้านเดียวกันตอนที่เราอัดคลิปนะ
งั้นเราก็เข้ากันเลย Let's go
ผมจะบอกได้ว่าเพื่อนผมไม่มีไมค์ที่สามารถคุยกับระยะไกลได้ก็เลยต้อง คุยกับผมนี่แหละ ผมจะ ผู้บริสุทธิ์นะทุกคน
Innocent เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ innocent
เออ
ใครจะเป็น murderer
Murder กับ Sheriff อุ้ย
เอ้ยเรียกแบบไทยก็ได้นะเพื่อน คาตากุยกุยเกเกยาย
คนหล่อ
สวัสดีพวกเรา
เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้นะ
จะซ่อนหรือจะซ่อนหรือจะวิ่ง
อย่าออกไปออกไปออกไปอย่า
นั่นมันนะจะซ่อนหรือจะวิ่ง
แล้วแต่
วิ่งไหมล่ะซ่อนมันน่าเบื่อเก็บเงิน
เสียงมีด
ไม่ใช่พวกเราแล้วหนึ่ง
แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่ฉันด้วย แต่ฆาตกรบ้าเนี่ยมันจะยอมรับผิดวะ
เราแอบเนียนจัด
มีฆาตกรที่มันจะยอมรับผิดด้วย
ชนะแล้ว
เอ้าใครยิน
แต่ไม่รู้เราอยู่ในพุ่มหญ้า
ฉันจะเดินเก็บเงินเพื่อได้7 เหรียญเลย มันไม่405อีก400 บาทครับ ผมจะได้ซื้อท่านั่นแล้วนะ โอ้ฆาตกรกากกับผมอีก ถ้าผมเป็นฆาตกรนะผมจะเก็บเรียบโดยเฉพาะเพื่อนผมแหละตั้งแต่คนแรก
โมคลัช
แล้วผมด่าเพื่อนคุณตายแน่ๆคุณจะเอากระสุน
โอ้ ยทำไมตัวโอ้ยโอ้ยอะไร
<laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้เพื่อนผมลอยได้ ตอนที่ผมไม่เล่นนอกรอบอ่ะผมเจอโปรด้วยนะเขาก็สามารถกระโดดแบบข้ามแบบเลยอ่ะ โคตรฮาเลย
อ้าวยังไม่ได้ทันเรื่องแบบนี้ฮะ
ไอหาที่เริ่มแบบละตอนมัน
ลื มคลัชอย่าพูดคำละอย่าพูดคำหยาบ
เหยียบหัวมันก่อนอย่างแรกเหยียบหัวเลยเหยียบหัว
เหยียบหัวคุณ
เอาอะไรเนี่ย มาทุกคนผมเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ
โอ้ เป็นจริงที่จะเป็นคนฆ่าเอง
ฉันก็เป็น innocent ที่เป็นผู้บริสุทธิ์แต่มีมีดอ่ะ
ฮะ ผู้บริสุทธิ์แต่มีมีดอยู่ด้านหลัง
ใช่ไงก็คนมีมีดไหม คุณดูตัวคุณเอเดี๋ยวว่ามีมีดไหม
มี
นั่นแหละผมก็มีไง
อุ้ยคนนี้เขาป่วยห้อง ICU คนนี้เขาจะเสียชีวิตแล้ว
อีกอย่างมีปืนด้วย ไหนอยู่ไหนวะห้อง ICU
ชั้นบนสุดอะ
เจอแต่ลิฟต์ว่ะ
ชั้นบนสุดที่มันมีบันไดให้ขึ้น อุ้ยอุ้ยไอหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่น่าไว้ใจเนี่ยมีคนจะตาย
ไหน
โอ้ไม่นะ เขาไปต่อยกับใครมา
เอ้ ยไม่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 
เราว่าน่าจะไปต่อยกับเองมาแน่เลยเองเหยียบ
ไอ้เพื่อนจะรู้ เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปไปไป
ทานลับว่ะ
อุ้ย เขาจะไล่ตอกผมทุกคนช่วยด้วย
จะไล่เหยียบเงิน
อุ้ย เอ้ย
อะไร ผู้หญิงคนนี้ไม่สนใจผม
โหหน้าตาอุบาทมาก
ไม่เมื่อกี้มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมไม่ยอมฆ่า
คุณตุยยัง
ยั
เออเราตาย
งไม่ตายด้วย
นายสู้ๆฉันเชื่อนายต้องชนะแน่นอน
จะเล่นเกมเป็นงูอ่ะ
ไอตัวผู้หญิงตัวเล็กอะผมสีชมพูอะ
เตี้ยเลย ไม่รู้ผมสีอะไร ชมพูหรือม่วง
ที่มันวิ่งมาแบบเดอะแฟตฟันนี่เองมาเลยอะเมื่อกี้เห็นอยู่ อุ้ยไอหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นนายอำเภอ
นายผู้ที่จะตายดิไม่ช้าเพราะยังไม่เป็น
ห้ามจับปืนดิห้ามจับปืนอุ้ย
ว่าและไอเวน
ตัวชนะ
ฆาตกรโหดเกินไปแบบคุณ
โอ้
แต่จะดีใจสิ
ฉันไม่อยากดีใจ sheriff ตั้งหากถ้ายิงได้ฉันจะดีใจ โอ้ไม่นะตัวนี้ตอนแรกเราไม่
ก็จะไปเชิญเรียกพิฆาตนะคนแรก ยิงนายให้ตายเพราะของตัวเอง
ทำไมคนนี้ชื่อนูบแต่แต่งตัวเป็นเบคอนวะ
ไหนวะ
อุ้ย
ไหนดูหน่อย
เนี่ย เอ็งมาดูคนนี้ดิใส่เสื้อได้เท่มากเลยอะ คนผมสีฟ้า
เท่จริง
ใส่เสื้อหมา
หลบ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 หมาน้อย
แต่ผมเท่
ก็มาดิครับหมาก็มาดิครับ ผมมาเอามาตึกครับ
เอามาตะคำ
คือมิดนั่นแหละ เราจะไปกดติดตามช่องเอ็มด้วยนะกับพีพีนะ
กับพีพี
ก็คือช่องเกย์นะทุกคน เขาเป็นเพื่อนผมนั่นแหละแต่เขาเกย์นะทุกคนติดเกย์หนักด้วยนะทำเกินติดเกย์นะทุกคน สติ๊กแมนเกย์กันนะทุกคน
เราเป็นสิ่งเดิม
ฉันก็เป็นสิ่งนี้ ที่มีชื่อว่า ฆาตกร พูดเลยพูดเลยพูดเลยบริสุทธิ์บริสุทธิ์ ฉันมันบริสุทธิ์ น่ะบริสุทธิ์ตัวแล้ว ใครฆาตกรก่อน
อุ้ย sheriff
เอ็งกลัวอะไรอะดิวเอ็งกลัวทำไม sheriff เอ็งเป็นฆาตกรแน่เลย โอ๊ยกูว่าแล้ว
มันตีต่อหน้าต่อตา
กูว่าแล้ว ทำไมผมตัวผมเป็นดูโอนี่ไง กูว่า ผมว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างแน่นอน มันกลัว sheriff แปลกๆว่าแล้วผมต้องเป็น ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ฆาตกรกาก ก็มันตัวไหนที่อุบาท
ตัว
ฆาตกร555 มู
แต่ขำฉากนั้นที่สุดเลยอะตอนนั้นอะที่เราเผลอฟันเองโดนเฉยเลย
555ฆาตกรอ่อน เออ ฉันไม่รู้ฉันคิดว่าเอ็งเป็นเลยเพราะเอ็งกลัว sheriff อะ
เองได้ยิน sheriff แล้วเองตกใจ
ใช่ไม่ฉันตกใจแล้วฉันได้ยินเสียงเอ็งบอกเฮ้ย sheriff เอ็งจะกลัว sheriff ทำไมวะถ้ามันเป็นฆาตกรมันจะกลัวดิ ฉันก็เลยคิดว่าเอ็งเป็นฆาตกรแต่สุดท้ายก็เหมือนเจอเอ็งแล้วฉันก็ตายเอื้อ
ต่อหน้าต่อตา
โตจันจันครับพี่น้อง
อย่างน้อยฉันก็ฆ่านายได้นะเพื่อน
เดี๋ยวนะฉันก็จับนายออกได้เว้ย
ขอบใจมาก โน่นายแค้นฉันเหรอ
ใช่ ความแค้นเป็นเหตุเป็นผู้บริสุทธิ์
ฉันไม่เป็นแน่นอน 100%เพราะรอบที่แล้วฉันเป็น
ก็ไม่ใช่แน่นอนเพราะฉันเป็นผู้บริสุทธิ์
จริงหรือเปล่า
จริง
ฉันไม่เชื่อนายหรอก
ด่านนี้ไม่ตรวจมีดไหมอะ
เราเป็นผู้บริสุทธิ์ที่มีมีดอยู่ด้านหลัง เฮ้ย ธนาคารสามารถเช็คได้นะเว้ยว่าใครเป็นผู้บริสุทธิ์
เออเอาไปล่ะเอาไปล่ะ
เอาดิเอาดิ ไหนตรงนี้อะ
ฉันกล้ายอมรับว่าฉันเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆ
ที่มีให้เช็ค เออเรางงวะตรงไหนวะที่มันมีให้เช็ค
ล่านั้น
น่าจะล่างนะ นี่ไงห้องนี้มีให้เช็ค
ไหน
ห้องด้านใน เข้าไปดูสิ
ขนาดนี้
ในห้องนี้มีให้เช็ค
ดูอ่ะฉัน
ผ่าน เฮ้ยไม่ได้เป็นว่ะ
ผ่าน
เราเชื่อก็ได้
นี่ดู เดินโชว์เลย
เงินเป็นเงินมหาศาลมาก
เดินผ่าน มันเอ้ยดูได้ยินเสียงในเกมไหม
เสียงอะไร
เสียงเกมมันมีไหมอะ ไม่เห็นได้ยินอะไรเลยอะ
ไม่ได้ยินเสียงมีดเลย เรายังไม่รู้เลยว่าใครเป็น
สวัสดีเบคอนน้อย
เฮ้ย
เอ้าเบคอนเป็น
เบคอนเหรอ
มันฆ่าฉันระหว่างลงท่อ มาดูในท่อดิ เบคอนปีนอยู่ในท่อ เบคอนซ่อนในท่อ มาจะยืนดู เบคอนอยู่ในท่อเพื่อน
นายดูฉันหรือเปล่า
ฉันดูเบคอนแทนตอนนี้
ดูฉันก่อน เดี๋ยวจะหาเก็บปืนให้
เบคอนไล่ฆ่าคน
เบคอนนิสัยไม่ดี
ฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ตายอยู่หน้าอนาถเพราะคิดว่าเบคอนเป็นผู้บริสุทธิ์เหมือนกัน
อุ้ยคนนี้ตายสยดสยองมากเลยอ่ะ
คนไหน
คนผมสีน้ำเงินอ่ะ
นั่งตายอ่ะ
เรายังไม่เจออุ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงตีด
ก็เนี่ยเบคอนเป็นคนเดิน เบคอนเป็นฆาตกร
นั่นเหรอด้านหน้าเราอ่ะ ใช่ปะ
เบคอนฆ่าคนแน่เลย
นั่นเหรอเบคอนคนนั้นอ่ะ
เออ
เบคอนคนไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เบคอนเดินจะไข่แล้ว
อุ้ยนั่นไง ถือมีด no อุ้ย
มันปามีดเก่ง เออ
อุ้ยไหลตกบันไดไปดิ
แล้วลงบันไดไปเลยเหยียบย่ำเลยเดียว ผู้บริสุทธิ์เหมือนเดิมเลยเรา
เอ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้ทรงผมแปลกๆวะ
คนไหนวะ
ผู้หญิงคนที่เป็นนายอำเภอทรงผมแปลกๆเนี่ยคนเนี้ย
ไหนดูหน่อยดิ ไหน
เนี่ยคนเนี้ย
เฮ้ยมันไหนดู
อยู่เนี่ย คนที่เป็นนายอำเภอ
เออว่ะ
ด้านหน้าสีแดงด้านหลังเป็นผมผู้หญิงโอ้ my god
เออว่ะ
อุ้ยเสียงอะไรวะนึกว่าเสียงตดไอ้สัส
จะตัวในเกมไง
เอ้ย ลมชัดๆ
เสียงโตตัวในเกม
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
โอเคแล้วผมเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว
โอ้โน อาเทโม เรากำลังอ่านเอ้ยเรากำลังนั่งขี้อยู่
เฮ้ยเพื่อนพอดีเลย
เอ็งมาดูในห้องน้ำดิ
นะ เฮ้ยจะอาบน้ำดีกว่า ไอ้ซ่อนในห้องน้ำไม่หรอวันคันเนี่ย
ไม่เอา
ซ่อนที่ขี้จะซ่อนอยู่ที่อาบน้ำ
พูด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 
ไอ้ยไม่ใช่เพื่อนเราแหละเพราะว่ามีคนตาย
ไม่ใช่มันมีคนเดินเข้าห้องน้ำมาจ้วงเราตายคาชักโครก รู้ว่าในนี้มันแอบได้ปะ
แอบได้
ได้
มันไม่มา
แล้ว
มันมีถ้ามีที่นั่นถ้ามีท่านอนท่านั่นนะบอกเลยตอนนี้สบาย
เรามี
มันตอนนี้เลยนั่นดิ
คนอาบน้ำอยู่
เดี๋ยว
ไม่ใช่เวลามันนั่ง ที่นั่งอาบน้ำแล้วเว้ยเราต้องไปดูฆาตกรที่แท้จริง
ก็คนที่เดินผ่านไง
นั่นเหรอ
มันเดา
ฮะ
เอ้า ใครเป็นฆาตกร ตายตรงไหน
หมาเป็น คนที่ใส่เสื้อหมา
หมาบ้านนี่
มันไม่ใช่ คนละคน
หมาบ้าน
อ๋อคนนั้นออกเกมไปแล้ว นึกว่าคนเดิมปะโถ
เป็นงูแล้วว่าหมาเหรอวะ หมาเป็นหมาได้ไงวะ
ไม่รู้ว่าเขาใส่ชุดหมา
หมาบ้านดินดิ
เลือกบ้าน
แมวมากกว่ามัน
เลือกบ้านสองดีกว่า
คาราบันสิ
สวัสดีครับออกัส
เดินไม่ได้ ผมติดครับผู้ชมเลยไงดีอ่ะ
ปัญญาอ่อนไหมแล้วก็ต้องแช่ออก
เดินไม่ได้ทุกคนดู เดินไม่ได้
โอ้ย
เอาเดินได้แล้ว
เดี๋ยวมันจะ
ขอเป็นอะไรบ้างเถอะเป็นผู้บริสุทธิ์นะนักวินเออ
เราเป็นตู้แช่แข็ง
จริงดิ
จริง
นักวิน
เราเป็นตู้แช่แข็งนะเรือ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  เรือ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 
อันนี้มันก็ต้องบอกกันเพราะ ยังไม่มาเชอรี่ จำได้มีอย่างที่สามารถแอบในตู้เย็นได้เว้ย
เนี่ย เนี่ย เอาฟัน
เฮ้ยเดือน33อ่ะฉัน 57เอง
เองโดนแช่แข็งยัง
โดนแล้ว
แล้วคนอะไรมันมาเรียงกันตรงนี้เลย เอาชนะ
ฉันโดนแช่แข็งแล้ว
ชนะ
ไม่ความจริงอะฉันไม่โดนแช่แข็งเว้ยมันมีคนเดินมาแช่แข็งฉันแล้วมัน ฉันก็แพ้เลย
แล้วนายตายตรงไหนวะ
น้ำโพนข้างล่างอะห้องลับอะ
ไอ้สีทองใช่ไหมที่มันเดินลงไป
เออใช่
เราเห็นมันเดินลงไปอยู่เราก็เลยไม่เดินลงไป
แล้วฉันก็โดนแช่แข็งแล้วฉันก็ตายเรียบร้อย ฮะ
I love beast
ไม่
มันฉันรักมัน